안 녕 하 세 요
안 녕 하 세 요
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
เดซี่
วันนี้เรามา
วันนี้เราก็ยังอยู่กับชุดเดิม เพราะเรายังอยู่กับวงเดิมนะครับ
ใช่เพราะว่า
นั่นก็คือวง
นิวจ
New
เอียคราวนี้มากับเพลงอะไรครับผม
เพลง Hurt ค่
Hurt ค่ะ
อ่าเพิ่งปล่อยเมื่อประมาณสาม
ะ
เราเรา
สัปดาห์ที่แล้วเนาะ
ต้องแนะนำตัวไหม
แนะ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 โอเค
แน่
อ่าเริ่มเลยครับผม
เดี๋ยวเขาลืม
สวัสดีครับเจนนี่ครับ
สวัสดีครับปอนนี่ครับ
สวัสดีครับท่านี่ครับ
สวัสดีค่ะโฟร์โฟร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้มแก้มค่ะ
เอ
มา
อ่ะก็ยัง
เพลงนี้ปล่อยเมื่อไหร่นะ
ยี่สิบสี่กรกฎาคมประมาณสามอาทิตย์
อ่า
อ่าใช่
แต่ว่าเพิ่งมาทำ react กันเพราะว่าเพิ่งบังคับให้ดู
ไม่บังคับนานแล้วแต่แบบว่า
ใช่เออไม่ดูสักทีโอเค
ยัง
จริง
เมื่อไหร่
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 แก
เมื่อไหร่
สภาพปอน
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
Oh my god
โอเค วันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้มาดู
อ่ะ
MV น้อง NewJeans กันสักทีดีใจ
จริง
เย้
มากค่ะ
ใช่ วันนี้ก็จะเป็นอาทิตย์นี้ก็เป็นของน้องนิว
โอเค
ของจริง
จีนทั้งหมด
จริงหมด
ของ NewJeans
เลย
เลยทุกเพลง
ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่เพราะ
เลย
ของวงอื่นรอก่อนเนาะมีแน่นอน
ตอนนี้ มาแรงมาก
ครับผม
ใช่
แผนไปแล้ว
ขออนุญาตคุกเข่าเมื่อยเหลือเกิน
อืม อ่ะ
อ่ะ
สงสาร
เอาเลยไหมตอนนี้เป็นเพลง
เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปเลยครับกดไลค์กดใจ
เพลง เอาเลย
ๆ สวยอ่ะ เปิดมาก็สวย
จริง let's go MV นี้มีเนื้อหาอะไรเป็นพิเศษไหมอุ๊ย
อกหักอะ
อ๋ออกหักอ่า
feel อกหัก เป็นเพลงอกหักที่น่ารักเนาะ
สวยงาม
มันฟุ้งมากเลยอะ
มันฟุ้งใช่มีความแบบ motion blur นิดนึง
เปิดด้วยน้องฮยาอิน
ไฮอิน
แต่รู้สึกว่าอืม
คนนี้เด็กสุดเนาะ
ทำไมซูมจังอะ
จริง close up x
เออเนาะ close up
เอ็กต้าโคด
extra close extreme close up extreme close
อัพ
X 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 ตีมแบบ double X
up จริง แต่ชอบแสงนะ
อืมแล้วทำเสียงทำแสงสวยเนาะ
ใช
มัน่แบบ retro retro
อุ
นี่ฮันนี่ฮันนี่
้ยสวยมากเป็น
อุ้ยฮารินสวยมาก
visual หรือเปล่าเนี่ย
ดูตาดิ
ใช่ไหม
พอผมสีเงี้ยสวยมาก
ใช่ใช่ผมสีรู้สึกเข้ากับน้องมากเลย
จริงสวยมาก เฮ้ยทำไมยิเดี๋ยวทำไมมันอยู่มันซูมอย่างนั้นวะซูมแบบปุ๊บเข้าไปเลย
อืม
อือหือ X extreme extreme close up เผื่อเขาจะบ่นไงเนี่ยไม่เห็นหน้าเห็นหน้า member ไม่ชัดทำไมเอาเลย
ชัดขนาดไหนเอาเอาชัดขนาดนี้
ชัดเกิน
แต่มันชอบเลยแบบเขาต่ำแบบมันต่ำไปหน่อยหัวหัวขาดอ่ะ
น้อง ฮันนี่ฮันนี่
หัวขาดฮันนี่
เนี่ยชอบดูตาหาย
โอ้ดูเนื้อเสียงดิ
ใช่ไหม
เออ
ก็คือแต่เหมือนว่าแต่ละเพลงจะขายความสามารถแต่ละความสามารถป่ะอันนี้น่าจะเป็นเพลง vocal
ใช่โชว์เสียง
อ่า
อืม
น้องแดเนียล
อืม รู้สึกว่าให้ไว้เหมือนโวกังโคเลย
คืออะไรวะ
ศิลปินเดี่ยวอ่ะ
อ๋อ
โวกังโค
หน้าตาน่ารักจัง
ใช่ไหมคนนี้ชื่ออะไรอะ
แบบจิ้มลิ้มมาก
แดเนียลแดเนียล
แดเนียล
ฮยาอินฮยาอิน
เย เยอิน
อืมน้องมักเน่
ชอบปากจังแบบปากปากดูแบบ
อิ่มเนาะ
เออ
อยากรู้ว่าเป็นใครแต่ว่าพี่จะ ขอ
มินจี
ฮยาอิน
เอ้ยยังไม่เห็นหน้ามินจีเลยเนาะ
ชมพูมินจี
มินทีเออ
ยังไม่เห็นมินจีเลยเนาะในตอนเนี้ย
ใช่ นี่ไงนี่ไงมาเลยมาเลย
อ่า
มินจี
หน้าสดมาก
โอ้ยสวยจัง
อุ้ยสวยจริงตากลมให้ไว้แบบนางเอกซีรีส์อยู่เวอร์เออ
ใช่ ใช่เป็นไอซีรีส์ได้เลย
สวยจัง
ตั้งหน้าตั้งตารอน้องเล่นซีรีส์แต่เพิ่งเดบิวต์
ต้องได้เล่น
จริง
โอ้
เออ
ยสวยมาก
ช่วยด้วยค่ะ
กำลัง enjoy กับ music
แต่ทำไมแบบตัด
ปากขาด
เออหัวขาดอะมันรู้สึก
หัวขาดอ่ะโดนหักคะแนนนะเด็กนิเทศไม่ถูกใจสิ่งนี้
คือแบบให้ให้มันเห็น
ทริกเกอร์
เห็นทั้งหน้า เออเห็นทั้งหน้าไง
เนี่ยมันขาดทุกอัน
เนี่ย
เนี่ยมันขาด
เลยอะ
เออมันดูอึดอัดอะ
ใช่ไหม
ใช่
คนอื่นอะไม่เป็นนะแต่พวกเราที่เรียนมารู้สึกอึดอัดมาก
คือแบบอย่างน้อยอย่างน้อยอ่ะให้เห็นให้เห็น
กดดันเนี่ยโดนโดนกูหักคะแนน
ฮะจบแล้วเห
ช่วง
ยอ
รอ
อ้าว
จบแล้วค่
กูยัง
เฮ้ยจบ
ะ
กูจะ
ไวจัง
จบไวมากดูอีกรอบดูอีกรอบกี่นาทีอ่ะเพลงกี่นาทีสามนาที
จบไวจัง สามนาทีเลยนะ
เมื่อกี้คือแบบ enjoy กับ
พวกเรามามอยกัน
เพลงมาก
อืมอ่าตั้งใจดูตั้งใจดูมาฟังตั้งใจฟังเพลงกันสักหน่อยเมื่อกี้เมาส์มอยกันไป
อืม
เมื่อกี้กูตั้งใจฟังเพลงให้ดู MV
เมื่อกี้พวกกูตั้งใจเมาส์มอย
อืม
สวย
เนี่ยรู้สึกว่าตอนเนี้ยกำลังดี
อืม
ใช่
ใช่
ดีแค่ช็อตแรกหลังจากนั้นหัวขาดหมดเลย
เนี่ยจริงๆอยากให้เห็นแบบช่วงตา ถ้าแบบ
เนาะ
follow แบบช่วงตาอยู่แบบโอเคมาก
เหมือนตากล้องเมื่อยอ่ะถือแล้วก็ค่อยๆหล่นลง
เออ เออ
อ่ะฟังเพลง
อาจจะแบบแรกๆอาจจะใช้ไม่ได้เปล่าหรอเอา take หลังๆแต่ take หลังๆคือเมื่อยแล้วไม่ไหวแล้วนะ
อืม ต้องบอกว่าน้องๆแบกอีกแล้ว
อุ๊ยเนี่ยสวยมากไม่ไหว
จริงจึ้งทุกรอบอ่ะสวยมาก
สวย
ขายความสดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ fresh
อืม
fresh มากอะ
เนี่ยเนี่ยทำไม
เนี่ยไม่ซูม
เนี่ย
ถึง
แปลกอ่ะ
ซูมแปลก
จะอยู่พี่ zoom in อย่างนี้เพื่อเนี่ยเรามี zoom out จึ๊กหนึ่งออกมาเมื่อกี้เหมือนแบบว่ากล้องมัน
เหมือนกดผิด
เออ
เนี่ยคือเนี่ย
แต่เพลงฟังสบายใจ
โอเค
อืมเป็นเพลงอกหักที่ฟังสบายเนาะ
เพลงฟังแล้วสบายยิ่ง
ใช่
เมื่อกี้กู enjoy มากกูหลับตาแล้วฟังแบบโอ้สุดๆจริงกูหลับตาฟังแล้วกูแบบ
เอาจริงเหรอถือว่าเงียบ
เออ
ฟังตอนนอน
อินมาก
จังหวะมันแบบ
น่าจะแบบ หลับฝัน
ใช่ใช่ใช่
เรื่อย
ใช่
ฟังแบบฟังได้เรื่อย
มัน มันเป็น feel feel แบบว่าเจ็บนะแต่ว่าไม่อยากแบบทำให้เหมือนตอนนี้กูเจ็บอยู่
อ่า
แบบเจ็บอยู่นะแต่ไม่เป็นไร
โอ้โห
ๆคือแบบ
โอ้
เสียงเล็กม
คล้ายเสียง
เสียงสูง
คล้า
าก
มาก
ยเสียงแบบ
อุ้ย
ๆชอบ
เท่มากอะ
น้ำตาจะไหล รู้สึกแบบดี
อ่าฟังแป๊บ
นี่สไตล์แบบว่ามัธยมมปลายมาก
เนี่ยของน้องเขาแดเนียลเหรอ
เนาะ
อืม
มุมกล้องโอเคนะหัวขาดนิด
ใช
ใช่ใช่
่
นึงพอรับ
ตอนเนี้ย
ตรงเนี้ยโอเค
ได้
นี่สไตล์มปลายมากเลย
นะ
เห็นมินจีน้อยมากเลยพี่
ใช่ ใช่ใช่
ซึ้ง
อุ้ย
อันนี้ก็ซูมจนเห็นตาแดงน้องแล้วอ่ะ
ใช่
เออเหมือนว่าแบบอกหักนะแต่จะไม่แตกสลายปะ
อืม
อารมณ์ประมาณนั้น
ใช่
แบบมีคนคอยซัพพง support เนี่ย
เออไม่อยากเป็นคนที่เจ็บอีกแล้ว
ไม่ เออ
อืม
ไม่อยากเป็นคนที่ต้องเจ็บ
เนี่ยตอนอันเนี้ยชัดอยู่อะ
ชัดอยู่ว่าชัดอยู่ว่าเขาไม่ชัด
แบบเขา เนี่ยตอนที่น้องมองอะคือแบบน้องพูดนะว่าเจ็บแต่แบบหน้ายังยิ้มอยู่อะ
อืม
อ่า
ก็เป็น feel แบบ
แต่ว่า inner ดีทุกคนนะ
ใช่
โอ้ยซีรีส์สัก
คน
อก
เรื่อง
คนนี้ชื่ออะไรนะมัน
อกหักแบบวัยมัธยมมินจีมินจี
มินจีใช่แบบวัยนางเอก
อกหักวัยมัธยมเนาะ
อืมไพลินสวยมาก
สวยมากไหว้แม่เธอลูกสวยมากปากแบบทรงกระจับเวอร์
จริงจมูกนี้ตา
ตาก็แบบ cat eye น้องเป็นแมวอ่ะ
แคทอายแบบตาโต
เป็นแมวจริงๆไม่ใช่แค่ตาแมวแบบหน้าเป็นแมวเลย
อืม
อืมมัธยมแบบสไตล์มัธยมเยอะมากเลยอะ
อืม จริงวัย รู้สึกเหมือนแบบเป็นมสามขึ้นมสี
สดใสมาก
ใช่
วัยแรกแย้มอ่ะพอสหน่อย
นิวจีน
อืมพอหน้านี้เลย
มองดูภาพรวมก็คือนึกนึกถึงสไตล์มัธยมอะแต่ว่า
อืม
อืม
รู้สึกว่าฟุ้งไปแบบด้วยแบบว่าอาจจะด้วยความแบบพยายามดึงสไตล์แบบความน่ารักออกมาเลยทำให้แบบ
อืม
กูรู้สึกว่า
ฟุ้ง
สำหรับส่วนตัวกูที่คิดว่าเขาใช้ extra extreme close up ขนาดเนี้ยรู้สึกว่าอยากเห็น face
ทั้งเฟส
เออแบบแบบว่า
ความสดใสความสด
ไม่เหมือนแบบว่าการแสดงออกทางสีหน้าเออ
อ๋ออ่าใช่ใช่
เออแบบแบบให้ให้ดูว่าแบบเออน้องก็แบบ inner อินใจเอาเรื่องนะการแสดงออก
อืม
อืม
ทางสายตานะแต่รู้สึกว่า
เยอะไปนิดนึง
มุมกล้องมันจะไอ้นี่นิดนึง
ตัดสายตาหายไปเยอะ
อืมใช่
ใช่รู้สึกว่าเขาด้วยความเขาใช้เป็น handheld ด้วยแหละดูออกเลยเพราะว่าแบบ
อืม
อืมอืม
ใช่
มันความสั่นอะไรอย่างนี้เออมันก็ดูแบบ
เออ
real ดีแต่รู้สึกว่ามันจะ close up มากเกินไปคือแบบว่า
ใช่ใช่
มันจะเป็น close up ขนาดนี้เพื่อจะให้เห็นแบบสีหน้าของน้องๆ เพราะว่าแค่แบบ close up ธรรมดาเห็นแค่ส่วนหัวส่วนคอก็โอเคแล้ว อันนี้คือแบบว่าถ่ายตาอยู่ดีแม่งหลุบลงมาเห็นจมูกอย่างเงี้ย
ทำให้แบบดู
ใช่
ให้กูดูอ่ะใช่
อึดอัดไปด้วยอะ
แบบตอน
ดูแล้วแบบว่า
อืม
ตอนน้องเอียงอ่ะคือแบบตาแทนที่จะแบบเห็นตาทั้งหมดแต่แบบกลายเป็นว่าตาหายไปข้างหนึ่งแล้วค่อยแบบเล็ง
รู้สึกแบบ
ใช่
จับขึ้นมา
แต่ก็อีกนั่นแหละน้องๆ NewJeans แบก
แบก
จริง
จริงเหลือเนี่ยแบบ
สวย
อืม
เขาต้องการจะเล่าอะไรเมนบอกไว้หน่อยนะเผื่อแบบตีความผิด
ตีความผิดเออจริงๆเขาอาจจะแบบแค่อยากโชว์ความสวยของน้องๆแต่แบบที่
เดี๋ยวกลัวโดนด่า
อืม
แบบเรียนมาหรือว่าแบบจริงๆมันก็แบบดูเป็นพื้นฐานว่าเออน่าจะอยากให้เห็นแบบการแสดงอารมณ์ของน้องๆแหละเพราะว่าสองเพลงที่เราดูก่อนนะเนี่ยก็จะเป็นคนละแนวกันเพลงแรกก็จะแบบว่าเน้น
อืม
story แบบเออวงก็มีเรื่องราวนะ
อืม
เพลงสองก็แบบว่าโชว์แบบแรปเพลงสามก็จะเป็น
แรป
vocal ก็เนี่ย
อืม
เพลงต่อไปเพลงสี่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร
อืม
แดนซ์เปล่า
อาจจะเป็น dance หรือเปล่า
เออใช่
เออเป็น
เอ
เนา
กันหรือเปล่า
เออเพราะว่าเรายังไม่เห็น performance อย่างอันเนี้ยเราไม่เห็นอะไรเลยนอกจากการแสดงออกทางสีหน้า
อืม
ใช่ใช่
เนาะ
อืม
อืมส่วนตัวคิดว่าเพลงเพลงนี้ก็ชอบชอบกว่าเพลงที่แล้วอีกนะ
ชอบ
ใช่
ใช่มันฟังได้เรื่อยๆมากเลย
อืม
เออ
อ่ะ
ใช่เพราะว่าเราฟังทั้งวันทั้งคืน
เมื่อกี้คือหลับตาฟัง
คือถ้าแบบใส่
ได้ยินไหมแก้มฟังอยู่แบบ
ถ้าแบบตอนจะนอนอ่ะแบบใส่หูฟังเปิดเสียงดังแล้วนอนคือแบบ
อืม คือหลับหลับได้เลย
จริง
หลับ
เคลิ้มได้เลย
จริง
เพลงดีเพลงดีเพลงดี
หางชอบหางเสียงน้องฮันนี่มากแบบหางเสียงแบบ
อืม
เขาร้องแบบใช้ลมเข้าไปด้วย
หางเสียงคือไงครับค่ะอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ ตืดขึ้น
มึงฝืนมาก
เอ๊ะ
โอ้ my god
ฝืนเล่นมาก
ฝากคนตัดแบบใส่แบบตืด
ไม่ต้องใส่เอาไปเลยให้คนด่าเล่น
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
นะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลง Hurt
เออ
ของ NewJeans
อ่าของ New Jeans
อ่าเพื่อนๆ
จริงๆจ้ะ
ก็
มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้แนะนำติชมใครเห็นต่างอะไรยังไงเออ
ใต้คลิปเลยครับ
ข้างล่างเลย
คุยมาคุยกันนะ
จริงคุยกันเยอะๆจริงเราตอบทุกคอมเมนต์จริงๆเราขยัน
ครับผม
จริงขยันตอบ
มากเพราะเรามีสมาชิกหลายคนแบบเป็นแบบมีพอจะมีเวลาสักสองสามชั่วโมงตอบแชทไหม
เวลาเวลา
ๆเวลาเมนบอกได้นะคะ เรื่องราวอะไรต่างๆ
ครับ
แบบ
อ่า
เราอาจจะพูดผิดพูดถูกหรืออะไรเมนบอกได้นะคะ
จริง
อย่าด่า ขออย่างเดียวอย่าด่าแล้วไม่
ด่าด่าได้แต่อย่าแรง
มาเจอกัน
ด่าได้แต่อย่าแรง
อย่าได้แต่อย่าแดง
ด่าแรงได้คือด่าไอ้เนี่ย
ใจ สนามอารมณ์
ด่าเลย
สนับอารมณ์หนึ่ง
ใจผมก็มีแค่นี้ อ่ะงั้นก็อย่า
อ่ะ
อ่ะ
ลืมเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่ง
ให้ด้วยนะคร
ครับ
ับแล้วเจอกันในคลิป
ต่อไป
ต่อไป
ต่อไปเลย
ทันทีเลย
ครับผม เจอกันครับ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย.